สวัสดีค่ะ หัวข้อในวันนี้คือ Incoterms 2020 ในกลุ่ม D ซึ่งประกอบไปด้วย DAP DPU และ DDP ค่ะ Incoterm มีการปรับปรุงและแก้ไขในปี 2000 2010 และ 2020 เพื่อทำให้เกิดความครอบคลุมและง่ายต่อการนำไปใช้มากขึ้น อย่างไรก็ตามข้อกำหนด DDU และ DAP ที่ยกเลิกไปแล้ว ก็ยังถูกใช้อยู่ในปัจจุบันค่ะ อันดับแรกขออธิบาย Incoterm คร่าวๆก่อนค่ะ Incoterm คือข้อกำหนดในการส่งมอบสินค้าหรือเงื่อนไขการส่งมอบสินค้าระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายที่เป็นสากล เพื่อให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายทราบถึงขอบเขตความรับผิดชอบ ภาระค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงต่างๆค่ะ ค่าใช้จ่ายและภาระความรับผิดชอบสำหรับเทอม DAP DPU และ DDP ค่ะ เทอม DAP ย่อมาจาก Deliver at Place คือสินค้าจะถูกส่งณจุดส่งมอบสินค้า ผู้ส่งออกชำระค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าไปยังสถานที่ปลายทางในประเทศผู้ซื้อ โดยไม่รวมค่าขนส่งสินค้าลงจากพาหนะ ดังนั้นผู้ส่งออกจะไม่ต้องขนส่งสินค้าลงจากพาหนะค่ะ สำหรับผู้นำเข้า รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าลงจากพาหนะ พร้อมทั้งทำพิธีการศุลกากรขาเข้า จ่ายภาษีนำเข้าและภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ต่อไปคือเทอม DPU ย่อมาจาก Deliver at Place Unload คือสินค้าจะถูกส่งมอบและถูกขนถ่ายลงณจุดส่งมอบสินค้า ผู้ส่งออกชำระค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าไปยังสถานที่ปลายทางในประเทศผู้ซื้อ และยกสินค้าลงจากพาหนะณสถานที่ปลายทางที่ระบุไว้ สำหรับผู้นำเข้า รับผิดชอบการทำพิธีการศุลกากรนำเข้าค่ะ ความแตกต่างระหว่าง DAP และ DPU รับผิดชอบค่าใช้จ่ายและการขนส่งสินค้าลงจากพาหนะค่ะ อันดับต่อไปคือ DDP ย่อมาจาก Delivery Duty Paid คือสินค้าจะถูกส่งณจุดส่งมอบสินค้าและชำระค่าอากร ผู้ส่งออกรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด และรับภาระความเสี่ยงจนกว่าสินค้าจะจัดส่งถึงปลายทาง ซึ่งจัดว่าเป็นการขนส่งที่ง่ายสำหรับผู้นำเข้าค่ะ สำหรับเทอม DPU และ DAP ผู้ซื้อรับผิดชอบการทำพิธีการศุลกากร แต่สำหรับเทอม DDP ผู้ขายจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าดำเนินพิธีการศุลกากรและชำระค่าภาษีค่ะ ต่อไปเราจะอธิบายค่าใช้จ่ายและภาระความรับผิดชอบสำหรับกลุ่ม D ค่ะ เทอม DDP ผู้ซื้อรับภาระยกสินค้าลงจากพาหนะ หากคุณคือผู้นำเข้าสินค้าประเภทเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ เราขอแนะนำให้เลือกใช้เทอม DPU เพราะเทอม DPU ผู้ส่งออกสินค้าจะมีหน้าที่ยกสินค้าลงจากพาหนะค่ะ สำหรับ Incoterm กลุ่ม D เราจะต้องให้ความสำคัญกับสถานที่โหลดสินค้า ซึ่งควรที่จะบันทึกไว้ในข้อตกลงและในเอกสาร Invoice ดังนี้ค่ะ DPU DAP DDP ตามด้วยที่อยู่และ Incoterms 2020 ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น DPU ABC Warehouse Shinagawa Incoterms 2020 และจะต้องระบุสถานที่เฉพาะเจาะจงให้ชัดเจนค่ะ สำหรับกลุ่ม D ผู้ส่งออกจะต้องจัดการเรื่องการขนส่งสินค้า ณ จุดส่งมอบที่ทางผู้นำเข้าได้แจ้งไว้ ดังนั้นผู้ขายหรือผู้ส่งออกจะต้องคุ้นเคยกับประเทศปลายทาง Freight Forwarder ที่ใช้ในประเทศนำเข้าสินค้า จะต้องมีสาขาหรือตัวแทนที่อยู่ที่ประเทศส่งออกสินค้า หากทาง Freight Forwarder ไม่สามารถจัดส่งสินค้าได้ เราจะไม่สามารถใช้เงื่อนไขการขนส่งสินค้าในกลุ่ม D ได้ค่ะ ในกรณีนี้อาจจะต้องใช้เทอม CFR และ FOB แทนค่ะ ข้อควรระวังเกี่ยวกับ Freight Forwarder ในฝั่งประเทศนำเข้าสำหรับการใช้เทอม DDP สำหรับผู้ส่งออกรับภาระค่าใช้จ่ายภาษีนำเข้าและภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเหล่านี้จะสำรองจ่ายโดย Freight Forwarder ในประเทศผู้นำเข้า และจะเรียกเก็บเงิน Freight Forwarder ในประเทศผู้ส่งออกในภายหลังค่ะ บริษัท Freight Forwarder บางแห่งในประเทศผู้นำเข้า อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องการสำรองจ่ายเงินล่วงหน้า เพราะหากสินค้ามีอัตราภาษีสูง ก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการจ่ายเงินได้ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่าง Freight Forwarder ในประเทศผู้นำเข้าและประเทศส่งออก จึงมีความสำคัญและเชื่อถือได้ หากคุณอยู่ในบริษัทที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจที่สินค้ามีอัตราภาษีที่สูง อาจจะโดนปฏิเสธได้ เพราะ Freight Forwarder ไม่มีเงินสำรองจ่าย ดังนั้นหากทาง Freight Forwarder ในประเทศส่งออก ต้องการใช้เงื่อนไขเทอม DDP จะต้องส่งเอกสารเรียกเก็บเงินให้แก่ประเทศนำเข้าล่วงหน้า เพื่อที่จะเจรจาเรื่องการจ่ายภาษีค่ะ ในปัจจุบันสามารถใช้เงื่อนไขที่ถูกยกเลิก เช่น DDU และ DAT ได้หรือไม่ คำตอบคือได้ค่ะ เพราะในบางครั้งบริษัทของเราก็ยังคงใช้เงื่อนไขเทอม DDU ระบุบนเอกสาร Invoice ของลูกค้าค่ะ Incoterm ไม่ใช่กฎ แต่คือข้อตกลงและเงื่อนไขเพื่อทำให้เกิดความครอบคลุม และง่ายต่อการนำไปใช้มากขึ้นระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ ซึ่งหอการค้าระหว่างประเทศแนะนำว่าให้ใช้เทอม DAP มาทดแทนเทอม DAP สำหรับ Incoterms 2020 ค่ะ ในการทำธุรกิจซื้อขาย ควรมีข้อตกลงที่ชัดเจนระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย เพื่อแก้ไขปัญหาการซื้อขายต่างๆ ได้อย่างราบรื่น เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเงื่อนไขการขนส่งสินค้ากลุ่ม D เราได้แนะนำเงื่อนไขใหม่และเงื่อนไขที่ถูกยกเลิกไปแล้ว เช่นเงื่อนไข DDU แต่ยังคงถูกใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ อย่างที่เราได้บอกไปค่ะว่า Incoterm เป็นเพียงกฎที่สนับสนุนข้อตกลงระหว่างผู้ขายและผู้ซื้อ อย่างไรก็ตาม เราจะต้องทำความเข้าใจข้อมูลล่าสุด เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับบุคคลที่ทำงานในวงการโลจิสติกส์เพื่อความสะดวกและราบรื่นในการทำธุรกิจกับลูกค้าค่ะ ในช่อง YouTube นี้ เราจะอธิบายเกี่ยวกับเงื่อนไขการขนส่งสินค้า และรายละเอียดเกี่ยวกับงานด้านโลจิสติกส์ หากคุณสนใจงานด้านโลจิสติกส์หรือทำงานอยู่ในแวดวงนี้ เรามั่นใจว่าช่อง YouTube ของเราจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม เข้าใจง่าย และสามารถนำไปปรับใช้กับสายงานนี้ได้แน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบรายการของเรา ช่วยเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ กดหัวใจ หรือคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ